ใจ ในวันที่ฉันมีเธอช่วยฉัน
ตอนแรกเกมเหรอ
ในวันที่แพ้
ตอนแรกถ่ายรูปเกมบอกแล้วเกมรีบอัดเลย
ในวันที่ลา มีเธอประคองกอดไว้ หลงทางไป ก็ไม่กลัวมีเรา โลกนี้ที่ดูเหมือนว่างเปล่า ก็เปลี่ยนไปจากที่หาอยู่นานเข้าใจ จากนี้ ใจจะมีแค่เธอ เสียงหัวใจตะโกนว่าเจอ คนที่เฝ้ารอ อ้อมแขนคล้องได้เพียงแค่เธอคนนี้พอ แม้หนทางจะไกล แค่ สองคนหนึ่งใจ ไม่ทิ้งกัน
เรื่องที่นั้น เธอชิดใกล้ กันไว้ ในวันที่เราอ่อนแอ ไม่รู้รักที่มากเท่าไร รู้ว่าเธอ คือรักแท้รักไม่มีข้อแม้ เธอตลอดไป Yeah
หลงทางไป ก็ไม่กลัวมีเรา โลกนี้ที่ดูเหมือนว่างเปล่า ก็เปลี่ยนไป
จากที่หาย
เข้าใจ จากนี้ ใจจะมีแค่เธอ เสียงหัวใจตะโกนว่าเธอคนที่เฝ้ารอ อ้อมแขนคล้องได้เพียงแค่เธอคนนี้พอ แม้หนทางไกล แค่สองคนใจ ไม่มีทิ้งกัน
<laughs>
จากนี้ ใจจะมีแค่เธอ เสียงหัวใจตะโกนว่าเธอ คนที่เฝ้ารอ รักสวยงามเท่าไร ฉันเพิ่งเข้าใจ เมื่อได้พบเธอ
สุดยอดเลยครับผม
ไม่ปล่อยด้วย
ขอ เห็นกอดกันแล้วอยากจะกอดบ้างอยากมีความรักกับเขาบ้างนะ น้องเอฟเขินเลยพี่เขินกว่านะครับ เพลงเมื่อกี้นะฮะชื่อว่า
สองคน
สองคนหนึ่งใจครับ
สองคนหนึ่งใจนะครับของของอะไรครับ
เราโลวงกับ
ของ
หวาย
กับหวายนะครับโอ้โห
ใช่ครับ ของน้องนี้ก็เป็นญาติกับหยาหวายนะฮะใช่ไหมน้องแกบแกบหวาย
น้องแกรบนะฮะแสดงว่ากินแกรบเยอะไม่ใช่นะครับ ก็โอ้โหช่วงที่สองนี่ก็เป็นช่วงซึ้งๆนะครับผมครับผมจบไปแล้วสนุกไหมครับถามก่อนว่าสนุกไหมครับ สนุกไหมครับถ้าสนุกขอเสียงตบมือได้หน่อยครับ อ่าเริ่มมีมาแล้วนะครับพวงมาลัยนะครับตอนนี้ผมอยากจะลงไปถามความรู้สึกจังเลยว่ารู้สึกยังไงบ้างนะสนุกหรือเปล่า หมายถึงหรือเปล่าเนี่ยฮะ หมายถึงหรือเปล่าเอ่ย
ครับผม
ตรงนี้เลย
เอาโอเค
ถามคนข้างหน้าเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง อ่าขอบคุณน้องต้นครับผมอ่าถามคนนี้ดีกว่าสนุกไหมวันนี้
หนูได้เก็บ
อะไรนะ
ถึงนุกนิก
ไม่เกี่ยวแล้ว วันนี้เขาน้องต้นน้องเบนน้องเกฟน้องแพรมาเอาเอาดีๆให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งครับ
อะไรนะนุกนิกอะไร
ดุกนิกตลอดเลยไม่ถามละ โอเคครับผมจริงๆก็ตอนนี้เรามี วี ดี อาร์ อีกหนึ่งตัวนะฮะที่ จะให้พี่ๆทุกคนนะครับพี่ๆแฟนคลับช่วยกันดูนะครับรวมถึงน้องๆด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะเรียกน้องเบนกับน้อง พระแพรมาด้วยนะครับอ่ามาเลยครับน้องสองคนครับ มาดู วี ดี อาร์ ตัวที่สองด้วยกันนะครับ ตอนนี้กำลังคิด เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ